มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความจริงใส่แจ๋วมาแล้วที่นี่ ได้สาระความรู้มากมี เป็นรายการดีคือที่นี่ความจริง
Nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람은 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람은 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 좋은데 난 행복한데 너만 있으면 돼.
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ตุ้ม
สวัสสวัสดีค่ะพี่แมวค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ Well I want nobody but you <laughs>
บัจจื้อค่ะ
เขาไม่ต้องการใครเลยนอกจากคุณยิ่งลักษณ์
ใช่ค่ะ
อะไรๆก็ไม่เอา ใครๆก็ไม่เอาผู้แทนอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นเลย
เพราะ ถูกต้องค่ะ
ต้องยิ่งลักษณ์ but you <laughs> ใช่นะคะ
บัจจื้อ
วันนี้เราก็เข้ารายการอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ รายการ
ที่นี่ความจริง return ของอาจารย์ตุ้มนะ
ที่นี่ความจริงค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นรายการของสถานี
ก็
ทีวียี่สิบสี่ทีวีประชาชนนะคะ
ทีวีสถานีเพื่อประชาชนค่ะ
แล้ววันนี้เราก็จะพูดถึงแผนพิฆาต
ค่ะแต่ก่อนถึงแผนพิฆาตค่ะพี่แมวขอนิดนึงค่ะเพราะว่าอาจารย์ก็กลับมาจากอเมริกานะคะ
นายกยิ่งลักษณ์ อเมริกาเหรอคะปัจจิว
อเมริกามาเรียบร้อยนะคะสามอาทิตย์ที่ไปดูไปเยี่ยมลูกมานะคะแล้วก็
อ่าฮะ
ได้มีโอกาสได้พบคนเสื้อแดงนะคะซึ่งจริงๆอันนี้
ผู้รักประชาธิปไตย
คนรักประชาธิปไตยเลยแล้วต้องบอกด้วยว่าไม่ได้ไปทำกิจกรรมนะเพราะว่าถูกสั่งห้ามนะคะไม่ให้ไปทำกิจกรรมทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น
ที่สหรัฐ บัตจิว
แต่ว่าก็มีแบบพี่น้องเขาก็แน่นอนค่ะเหมือนญาติพี่น้องกันจริงๆนะคะพอเจอกันก็มีการแบบเลี้ยงเลี้ยงหลายมื้อมากค่ะนอกจากนอกไอ้เรื่องนั้นแน่นอนค่ะ
อือหือ ถาม ถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็เลี้ยงอาหาร
ถามเราต้องพูดคุยกันนะคะซึ่งก็คุยให้รู้ถึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ อ่าฮะ
โดยเฉพาะสถานการณ์ในบ้านเมืองในขณะนี้เนี่ยนะคะเกี่ยวกับคนที่รักประชาธิปไตยส่วนใหญ่เราเป็นยังไงกัน
อือหือ อือหือ
แล้วก็ในวันที่มีการเลี้ยงส่งเนี่ยนะคะตุ้มก็เลยได้อัดเทปมานะคะว่าพี่น้องทางนู้นเนี่ยฝากความระลึกถึงมากับพี่น้องทางนี้เดี๋ยวให้พวกเราฟังเลยค่ะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
ขอให้กำลังใจพี่น้องพวกเราที่กำลังหนีกระเจิดกระเจิงนะ แล้วก็ที่อยู่ในคุกด้วยนะคะ ก็อาจารย์ตุ้มก็เป็นตัวแทนมาจากทางโน้นก็มาเล่าความทุกข์ยากให้เราฟัง เราอยู่ทางนี้ทุกคนก็เป็นห่วงนะคะ ก็จริงๆเราอยู่ทางนี้ก็สุขสบายเนาะ คนอยู่ทางเมืองไทยก็ลำบากหน่อย เราเข้าใจนะคะ แต่สู้ๆนะคะ พวกเราเป็นไงคะสู้
ค่ะ พี่ที่พูดเมื่อกี้ชื่อพี่นอมนะคะ
อ่าฮะ
อยู่อเมริกามา สี่สิบ ปีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็เรียนที่มหาลัยทางเชียงใหม่ แล้วก็สามีนี่ธรรมศาสตร์ แล้วก็หนีตามพี่นอมไป
อ๋อ
<laughs> แต่ก็มีพี่น้องหลายคนนะคะ แต่ว่าวันนั้นเป็นวันที่ส่วนใหญ่เขาทำงานกัน
อ่าฮะ
เขาก็เลยมาเท่าที่ได้เห็นนะคะ แต่ว่า
อ่าฮะ
ไม่ได้ฉายหน้าทั้งหมดก็ เพราะว่าอยากจะทำให้มันแบบไม่ใช่ว่าเป็นการจัดตั้งขึ้นมา
อือฮึ
นะคะ ก็เลยให้เห็นภาพ แต่ทุกคนก็เป็นห่วงพวกเราหมดทุกคนเลย แล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะ พี่น้องเขาก็รู้แล้วว่าขณะนี้เราอยู่ในสถานการณ์ของกฎอัยการศึกอยู่ ซึ่งก็ เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันที่จะมาพูดคุยเรื่องรัฐธรรมนูญที่ควรจะเป็นก็ตาม ก็ไม่สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยให้พี่น้องได้รู้ค่ะว่าเราไม่อยู่ตามลำพังนะคะ คนไทยทั่วโลกเนี่ยเขาอยู่กับเราเยอะแยะมากๆเลย ให้เรามีกำลังใจที่จะ ค้นหาแล้วก็ ต่อสู้แสวงหานะคะ ประชาธิปไตยที่แท้จริงให้ได้ค่ะ
ใช่คือเราก็อยากจะบอกว่าพี่น้องที่อยู่ทั่วทั่วโลกท่านก็ไม่อยู่ตามลำพัง
ค่ะ
เราก็เป็นกำลังใจให้ท่านอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็แน่นอนแล้วเราก็ทราบว่าท่านก็เป็นกำลังใจให้เราเราก็เป็นกำลังใจให้ท่านแล้วพวกเราก็เป็นกำลังใจให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าตอนนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็เจอ
Nobody but you <laughs> ค่ะ
มรสุมบัจจุ <laughs> ใช่ only you เลยแบบรัก
ค่ะ ไอ้ต้องเอาเพลงพี่แมวต้องเอาเพลง
รักยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์
Only You ได้ปะคะ Only You
ใช่ only you แต่มันแบบโรแมนติกไปหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าแหม
ฮะ
only you ก็ love you only อะไรเงี้ยแต่มันนี่มันแบบเอาจริงเอาจังมากตามถึง
ค่ะ ฮะ
อะไรก็ยิ่งรักอย่างเดียวเลยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ น่าขำน่าอเนจอนาถใจมากเลยเกี่ยวกับวิธีคิด
ค่ะ ค่ะ
ของแบบสนชบางคนนะสมาชิกสภานิติบัญญัติปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ บางคน
แล้วเราก็เข้าใจนะว่าเป็นสภานิติบัญญัติซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เกาะเกี่ยวอะไรกับประชาชนไม่รู้เรื่องสิทธิหน้าที่เป็นประเภท
ค่ะ ค่ะ
ไม่พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นประเภทห้อยโหนมาหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้คือหมายความว่ามีพลังภายในในการที่จะ
อ่าค่ะ
ปีนป่ายอะไรขึ้นมาได้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีเป้าหมายอยู่แล้วเพราะว่าไอ้การที่เขาจะเข้ามาอยู่ณที่นี้ได้เนี่ยมันก็ต้องมีแบบ
ค่ะ มีภารกิจพิเศษ
มีภารกิจพิเศษมาอยู่แล้วแล้วก็ภารกิจพิเศษนี้ก็ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ Only but you
อ่าบัตจูเลยเอา
nobody
เอาตรงนี้เลยนะ
ค่ะค่ะ
not any anybody else but this one but you เลยนะเท่านั้นเลย
ค่ะ ค่ะเท่านั้น ค่ะเป็นไปได้ไหมคะพี่แมว เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยท่านนายกยิ่งลักษณ์พูดได้ดีมากและกระชับอย่างชัดเจนว่าจะถอดถอนอะไรในเมื่อมีตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ
อ่าฮะ
มันไม่มีเคสอะทำอะไรมันผิด มันตอนนี้มันไม่ชอบทำแล้วเนี่ย แล้วก็ได้ใจประชาชนหลายคน และบางคนที่เป็นกลุ่มของพวกเขาก็เริ่มจะเห็น ว่าภาพที่เกิดขึ้นมันคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เลยไม่ให้คนอื่นมาพูดแทน
อ่าฮะ
ทั้งที่ตามกฎหมายก็ไม่ได้บอกว่าห้ามคนอื่นพูดใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่ามอบหมายใครมาก็ได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แต่เขาบอกอย่างนี้พี่แมว เพราะนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่เขียนให้ชัดเจนว่าที่ติดภารกิจอะไร
อื
ถ้าบอกซะว่าแต่งหน้าอยู่อะไรเงี้ยหรือว่ากำลังแบบ
ม อ๋อถัก knitting อยู่
ทาง knitting อยู่อะไรทำ
อ๋อใช
ทำอันนี้ค่ะผ้าพันคออะไรเงี้ยอยู่ก็อาจจะได้อะไรเงี้ยนะครับเขาอ้างว่าเพราะไม่บอกให้ชัดเจนว่าทำไมถึงไม่มาเอง
่ อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ ทำแกงส้มอยู่
ค่ะ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็ท่านก็ชัดเจนแล้วว่า
<laughs>
ท่านเป็นคนมีนโยบายใช่ไหมคะพรรคมีนโยบายไปท่านเป็นคนเอานโยบายนี้มาทำแต่ท่านไม่มอบหมายให้เจ้ากระทรวงเขาก็ทำคนที่มาก็คือตัวแทนแล้ว
อ่าฮะ ก็ใช่
เป็นคนตัวแทนจริงๆเป็นตัวการด้วยซ้ำที่เป็นคนทำ
อือฮึ ใช่
แล้วทำไมไม่รับตุ้มก็ไม่เข้าใจ
แต่ไม่ทราบท่านท่านน่าจะเขียนอะไรตรงไปตรงมานะว่าไม่อยากมาเพราะไม่อยากเจอไอ้พวกเนี้ย
อ่าใช่บอกตรงๆไม่อยากมา
เนาะ บอกตรงๆเลยไม่อยากมา
เพราะว่า
เพราะมาแล้วก็แบบมาถามอะไรคำถามซ้ำซากไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้เหมาะสมกับสติปัญญาของท่านนายกยิ่งลักษณ์อ่ะเพราะท่านท่านน่าจะได้ตอบอะไรที่มันแบบมีอะไรที่มันแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ประเทืองปัญญาใช่
มีความลึกซึ้งประเทืองปัญญาอะไรมากกว่านี้แต่มามาต้องตอบคำถามแบบโง่ๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
จักเง่าเลยแบบเนี้ย
และและทำไมมันมีพ
แล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกี่เลยอย่างเงี้ย
แมวแล้วมันมีคำถามเป็นสามสิบกว่าคำถามจากกี่คำถามนะคะแล้วมันตัดเหลือสามสิบกว่า
อ๋อ
มันจะอะไรกันนักกันหนากับเรื่องนี้
ไม่เขาเขาก็อยากจะแสดงอะแสดงตัวเพราะรับจ็อบมาแล้วอะ
ค่ะ
พี่ไม่แน่ว่ารับจ็อบแล้วมีผลประโยชน์อย่างอื่นเกี่ยวเนื่องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามแสดงสุดฤทธิ์เลยแล้วเห็นจะชื่อซ้ำๆตลอดเวลา
ก็แต่ละคนก็ ค่ะ ค่ะ
ชื่อซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาเพื่อแสดงว่าเฮ้ยฉันทำงานนะ
ค่ะ
ฉันทำงาน
ค่ะ
พี่ว่าไม่รู้ว่าป่านนี้ได้อะไรไปหรือยังนะเพราะเราเราไม่ได้กล่าวหาอะไรแต่ว่านี่ก็คือเราตั้งข้อสงสัย
ค่ะ ค่ะ
เป็นแค่สมมติฐานเป็น assumption
ค่ะค่ะ
เรายังไม่ทำวิทยานิพนธ์ออกมา
พี่แมวและที่สำคัญมากๆนะคะปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะที่ออกมาพูดนั่นพูดนี่มากๆหรือว่าไม่ยอมว่าจะต้องให้เป็นนายกยิ่งลักษณ์เท่านั้นเนี่ยนะคะก็มีภาพปรากฏเพราะทีวียี่สิบสี่นี่โดยเฉพาะรายการตอนเช้าเนี่ยนะคะของสามสาวนี่เขาทำออกมาเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะเห็นว่าภาพของคนเหล่านี้ก็คือคนที่ไปปรากฏตัวบนเวทีของกปปสทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ
แล้วมันแปลว่าอะไรคะอย่างเงี้ย
ก็แปลว่า nobody but you <laughs> ไม่เอาไม่เอาใครฉันจะลุมถึงยิ่งลักษณ์มาลุมมาตุ้มลุมถึงยิ่งลักษณ์อยู่คนเดียว
ค่ะ ก็ทั้งหมด ค่ะ ค่ะ
ไม่ที่มันขำก็คืออย่างนี้ไงก็หมายถึงว่าไอ้ตอนตอนที่ไปอ่ะตอนตอนที่เขาเริ่มเปิดเปิดประเด็นเนี่ยนะเปิดเปิดเปิดสภาอะไรของเขาเนี่ยนะแล้วก็ให้ไอ้ฝ่ายฝ่ายปปชเนี่ยก็ไม่รู้ไอ้ปปชนี้คือคนที่มาคือใครนะ
ค่ะค่ะ
นายชื่อนายวิชามหาใคร
วิชามาหาใคร
เออวิชามหาใครเออไอ้วิชามหาไอ้ไม่ใช่ไอ้นายวิชามหาใครเนี่ย
มาหาใคร มาหา ค่ะ
แล้วเขาเข้ามาหาใครฮะแล้วแล้วเขาเป็นใคร
เขาเขาไม่มีจุดหมายไงคะ
เขาเขาเป็นใครแล้วเขามาหาใคร นายวิชามหาใครเนี่ยเขาเป็นใครเขาได้รับมอบอำนาจจากใครมา
ฮะ
หมายถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่แบบเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นตัวผู้ที่เป็นโจทย์จริงๆเออ
ใครเป็นคนร้องอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่หมายถึงว่าตัวเขาเองหรือว่าปปช ในวิชามหาไคเนี่ยเขาเป็นประธานปปชหรือเปล่าหรือว่าเขาได้รับมอบอำนาจมาถ้าแล้วรับมอบอำนาจมาเขาก็เป็นตัวแทนใช่ไหมของปปช
ใช่ค่ะก็ไม่ได้เหมือนกันน่ะ
อ้าว แล้วทำไมในวิชาอาวิชามหาไคเนี่ยสามารถจะเป็นผู้แทน
ค่ะ
หรือเป็นตัวแทนของไอ้กลุ่มไอ้ผู้กล่าวหาได้
ค่ะใช่ใช่ถูก
แล้วทำไมกลุ่มท่านทนายของนายกยิ่งลักษณ์ถึงจะเป็นตัวแทนของท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้มันก็เห็นอยู่แล้วว่า nobody but you เนี่ยไอ้ไอ้นี่มันเป็นแบบภารกิจที่รับมอบหมายโดยเฉพาะเจาะจง
ค่ะ ก็ ถ้าพี่แมวพูดแบบนี้ก็แปลว่าจริงๆแล้วก็พรรคพรรคเพื่อไทยเขาก็รู้เท่าทันนะคะ
ใช่
ไม่ต้องให้นายกมาหรอกเพราะมาถึงก็จะรุมถึงอย่างเดียว
เอ้ย ใช
จะพยายามทำลายภาพภาพพจน์ของท่านไงคะ
่ ใช่
ให้ดูว่าเป็นอย่างที่พวกเขาได้ประณามท่านไว้บนเวทีมากมายหลายเรื่องนะอีนั่นอีนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ใช่
ก็ดีค่ะที่เราไม่มา
เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการซ้อนกลแผนพิฆาตนายกยิ่งลักษณ์เพราะนั้นในตอนนี้เราก็สามารถจะซ้อนกลแล้วก็ทะลุทะลวงไอ้ค่ายกลดอกมาอึกอะไรของมันเนี่ยเข้าไปได้เนี่ยนะเพราะว่า
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
พอพอพอมันเป็นเหตุการณ์มันเป็นเช่นนี้แล้วมันก็ต้องเปิดเผยแบไต๋ออกมาว่ามันจะถามอะไรบ้างถูกไหม
ค่ะค่ะ
แล้วก็เราไม่ต้องตอบอ่ะเพราะว่าไอ้คำตอบเนี่ยมันมันมันรู้อยู่แล้วว่าจะต้องตอบว่าอะไรเพราะนั้นตอนนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็มีเวลามากขึ้นค่ะในการที่ไปเรียบเรียงเรียงความอะไรต่างๆที่มาย้อนรอยไอ้คำถามที่มันมาสุดจะเงิบของมันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะคำถามแต่ละอันนี้
คำถามที่สุดจะเงิบของมัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นคำถามที่แบบโอ้โหพยายามแต่งเรียงความมาอย่างดีเลยนะคะแต่สิ่งที่พี่ขำก็คือว่า <coughs> ตอนที่ไปกันตอนเช้าก็ยังไม่มีใครรู้นะคะว่าไอ้ทางสนชเนี่ยมันจะเล่นมุกบอกว่าเอ้ยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เอาผู้แทนเข้ามาไม่ได้ต้องเอานายกยิ่งลักษณ์เท่านั้น <laughs> บัตรจูเนี่ยเท่านั้นเนี่ยนะในกรณีเนี้ยมันก็แบบไอ้ไอ้คำถามคำถามที่จะถามท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมันจะต้องไม่มีไอ้คำที่บอกต้องให้คำถามนี้ถามท่านนายกยิ่งลักษณ์แล้วต้องให้นายกยิ่งลักษณ์เท่านั้นตอบใช่ไหม
ค่ะค่ะ
พออีกตอนบ่ายที่มันมาตั้งคำถามนั้นมีไอ้นี่ ประโยคนี้เหมือนกันหมดทุกคนเลยมันแปลว่าอะไรฮะมันเพิ่งเขียนขึ้นใหม่ใช่ไหมไอ้ประโยคพวกนี้ที่บอกต้องให้นายกมาตอบแล้วตอบคนเดียวเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าในตอนเช้าก็ยังตกลงกันไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะว่าคนที่เป็นประธานตอนเช้าก็บอกเอ้ยในกรณีมันเป็นเรื่องที่ว่าท่านนายกจะมาเองหรือว่าจะให้คนอื่นมาก็ได้
ค่ะ ค่ะใช่
หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องแล้วคนที่เกี่ยวข้อง related person หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแปลว่าอะไร
ก็ใช่เลยที่มาเป๊ะเลยฮะ
แปลว่าอะไรนะเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วบุคคลที่เกี่ยวข้องแปลว่าอะไร
ค่ะ
ว่าก็ว่าก็ไม่มีใครตีความให้ว่า related person หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องนี่คืออะไรใช่ไหม
คือตอนนี้พี่แมวสมัยนี้เนี่ยภาษาไทยมันต้องแปลไทยเป็นไทยอีกรอบนะคะเพราะมันจะมีไทยแบบของเขาไงคะกับไทยแบบที่ถูกต้อง
เออแล้วแปลว่าอะไร อ่าฮะ โอ้ยไทยอะไรเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไทเนส
ค่ะค่ะค่ะ
ไทเนส
ค่ะใช่
เป็นไทเนสเป็นไทยไทย
ค่ะค่ะ
รู้ไทยสมัยอะไรนะ
เพราะฉะนั้นจริงๆไอ้คำต่างๆที่เขาที่เราให้ตีความคือเราต้องการความชัดเจนเพราะพวกเขาดิ้นไปดิ้นมาตลอดเวลาแค่นั้นเองอันนี้จะเห็นถึงความ
ใช่ ใช่
ล้ำลึกนะคะลุ่มลึกของฝ่ายเราว่ามีความฉลาด
ใช่
เหนือนะคะกลุ่มที่พยายามจะทำลายนายกยิ่งลักษณ์
ใช่ ใช่เพราะว่าเรารู้แล้วไอ้ไอ้กลุ่มสนชกลุ่มนี้มันเป็นปลาไหล
ค่ะ
เราเลยเอาใบเอาใบข่อยไปด้วย
ค่ะ
<laughs> ใบใบข่อยไปรูดปลาไหล
ค่ะใช่ใช่
นะเพราะนั้นเมือกเมือกหลุดกระจายไปหมดเลยนะเพราะนั้นตอนนี้เราก็เลยรู้แกวว่าไอ้คำถามที่มันจะถามเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ให้ไปเต็มตัวเลยแล้ววันที่ยี่สิบสองต้องกลับอีกรอบนึง
ใช่แล้ว แล้วแล้วคำถามสังเกตไหมฮะเวลามันมันถามคำถามไอ้ไอ้ตัวแทนมหาไคเนี่ย
ค่ะ
ไอ้วิชามหาไคเนี่ยก็จะเป็นคำถามง่ายๆ easy มากเลยคำถามง่ายๆแบบคำถามนำแบบง่ายๆให้ในปีชาในในมหาไคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับที่จะแบบกล่าวโทษคุณยิ่งลักษณ์พอถึงคำถามคุณยิ่งลักษณ์โอ้โหเป็นคำถามแบบ
ซับซ้อน
ตอบมาเลยข้อกอคือขอคองอจอชอชอ
ค่ะ จากอันนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นให้กลับมาคิดอันใหม่อันอันที่หนึ่งใหม่อีกคนหนึ่ง
อ่าฮะแล้วอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เริ่มเริ่มต้นขึ้นมากล่าวหาก่อนนะ
ค่ะ
ด่าว่าไปก่อนด่าว่านู่นนี่นั่นต่างๆนานาแล้วถึงต่อไปนี่เป็นคำถาม
ค่ะ
พอถึงคำถามก็บอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบ
ค่ะ
ถ้าคุณยิ่งลักษณ์มาก็เนี่ยตอบถึงกินข้าวต้มเช้าอ่ะ
มึนเลยค่ะมึนเลยเพราะว่า
ต้องตักบาตรเช้าอีกยังไม่จบเลยอะไรแบบนี้
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะขอบคุณท่านกลุ่มทนายของคุณยิ่งลักษณ์และผู้ที่ปรึกษาของคุณยิ่งลักษณ์มากที่ไม่ให้คุณยิ่งลักษณ์มาลุมทึ่งจนถึงสว่างคาตา
มัน ใช่ ค่ะ ค่ะ
สว่างคาตา
ตุ้มแน่ใจแล้วว่าเขาต้องการทำลายภาพลักษณ์ของนายกที่ทำไว้ในครั้งที่แล้วเนี่ยแบบดีมาก
วิธี อ่าฮะ
ได้คล้ายๆสั่งสอนพวกนี้ด้วยสั่งสอนพวกนี้ค่ะว่าคุณทำอะไรอยู่อ่ะ
ได้ใจไปเลยใช่ ใช่
คุณใช้กฎหมายสิคุณอย่าเล่นการเมืองตรงนี้ค่ะ
อ้าวถ้าผมไม่เล่นการเมืองแล้วผมจะเล่นอะไรแล้วก็ผมเข้ามา
แล้วผมจะมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
<laughs> ใช่เพราะผมมาโดยวิถีเนี้ยผมไม่ได้มาโดยวิถีทางกฎหมาย
ค่ะ เพราะ ใช่ถ้าผมมาลงเลือกตั้งผมก็คงไม่มีเสียงอ่ะ
อ่าใช่
คงสู้ใครเขาก็ไม่ได้
ใช่
แล้วตอนนี้ผมจะหาวิธีว่าผมจะเข้ามายังไงผมจะจะอยู่ต่อค่ะ
เนี่ยเป็นวิถีที่ เนี่ยเป็นวิถีที่ผมเข้ามาแล้วอะไรแบบเนี้ย
ถ้ามีความดีความชอบทำแล้วสำเร็จวิธีการพูดทำให้เห็นภาพลักษณ์ที่ลบของนายกยิ่งลักษณ์ได้ก็จะได้อาจจะได้เป็นสว
อ่าฮะ ใช่
หรืออาจจะได้สสไม่แน่อาจจะแต่งตั้งสสอีกส่วนหนึ่งด้วย
อันนี้เป็น stepping stone แค่นั้นเองเป็นบันไดขั้นแรก
ใช่ค่ะใช่ใช่เพราะฉะนั้นทำเต็มที่ค่ะตอนนี้
ทำเต็มที่ใช่
ทำเต็มที่
แต่เราก็ต้องขอบคุณท่านสนชหลายท่านที่ที่ท่านก็แบบ
ยังมีกฎกติกาอยู่
มีไม่ใช่ค่ะท่านก็แบบเหมือนกับว่าเป็นเป็นผู้ที่แบบยังอยู่ในในแบบในความตรึกตรองว่าอะไรถูกอะไรผิดแบบนี้ซึ่งซึ่งจะมีหลายท่านมากนะคะซึ่งท่านคงจะไม่ เอ็นเอียงนะไปไปทางสนชบางคนบางกลุ่มบางจำพวก
ค่ะ ค่ะ
บางจำพวกที่มันเห็นชัดแล้วออกอาการเวอร์มากอะไรแบบนี้ใช่ไหมที่จะแบบต้องมาถามคำถามตลอดเวลาต้องมีการท้วงติงอะไรต่อตลอดเวลาเพื่อจะแสดงตนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่แมวและที่ชัดเจนนะคะคือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้แต่ในวิชามหาใครก็บอกแล้วว่าไม่ได้ทุจริตยังไม่ได้ทุจริตแต่ส่อว่า
สอว่า สอว่า
และส่อว่าแล้วคุณก็มาว่าว่าทุจริตแล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไรพี่ตุ้มตุ้มเรียนนิตินะคะตุ้มต้องถามอาจารย์ละอาจารย์แมว
อ๋อ อ๋อพี่พี่ไม่รู้ว่าต้องถามในมหาไคเนี่ยคือพี่ว่า
ในฐานะที่พี่แมวเป็นอาจารย์ตุ้ม มันมันงงนะคะคำแบบนี้
ในในวิชามหาไคเนี่ยสอว่าจะบ้า
มันคิด
สอว่าจะเพี้ยน
คิดมากไปหรือเปล่า
ไม่คือ
คือหรือพี่หมายอย่างนี้ไหม
คือ
เขาเคยทำพฤติกรรมอะไรไว้ แล้วเขาก็รู้ว่าถ้ามันมีสอบปั๊บแล้วทำแล้วตัวเขาต้องเคย
อ่าฮะ เพราะนั้นเขาเขาเขาตีความจากพฤติกรรมของตัวเองประสบการณ์ของตัวเองนะแล้วก็ว่าสอว่า
ก็เลยคิดว่าคนอื่นเหมือนเขา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะสอว่าจะลอกวิทยานิพนธ์คนอื่นหรือเปล่าหรือแบบเนี้ยอันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องสอว่าสอว่าเพราะฉะนั้นคุณก็แต่สอว่าคนอื่นต้องคนคนที่กล่าวหาว่าสอว่าต้องมีหน้าที่นำสืบอะ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ใช่ไหมต้องมีหน้าที่นำสืบว่าก็ผมไม่ได้สอว่าผมทำเองทำจริงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือเปล่าว่าในกรณีนี้
มันแปลกใช้ประสบการณ์ตรงมาใช้ไงคะ
ก็ไม่ทราบไง เออก็ไม่รู้ว่าประสบการณ์ตรงหรือประสบการณ์ของบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอยู่ในแวดวงของคนประเภทนี้หรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงได้ออกมาในทำนองนี้แล้วที่มันน่าขำมากก็คือว่าไอ้อากับกิริยาอาการของเขานะในตอนที่มาเปิดคดีมันเงอะเงอะงะงะเบอะเบอะบะบะพูดจาอะไรก็ไม่รู้แบบไม่ไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยแล้วก็มีแบบริ้วล้อที่นั่งอยู่ข้างๆอ่ะก็พยายามส่งเอกสารให้ฮีก็อ่านไม่ทันบ้างอ่านทันบ้างอะไรเงี้ย
อืม ไม่ได้เตรียมตัวมามั้งคะ
ไม่ใช่คือคือเตรียมตัวมาแล้วแต่มาไอ้ไอ้ความที่แบบกระเฮี้ยนกระหือรือกระเฮี้ยนกระหือรือมากเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบปั่นป่วนเกิดอาการปั่นคือคือถ้าจิตจิตใจภายในไม่มีเถยจิตอ่ะมันไม่มันไม่มีความชั่วร้ายอยู่ในจิตน่ะมันก็จะสงบพอมันสงบแล้วมันก็จะพูดจาอะไรไปได้ราบรื่นน่ะแต่ไอ้ความกระเฮี้ยนกระหือรือในการที่พยายามที่ทำร้าย
ลูก ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ ต้องจัดการให้ได้
ทำลายคนเนี่ย ต้องขจัดไอ้ได้ทำยังไงนั่นแหละมันก็เลยมีอาการอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เบอะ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 บะบะอะไรแล้วแล้วแล้วพอถึงพอถึงไอ้ไอ้ไอ้เป็นเป็นเป็นมีสคริปต์เนี่ยก็อ่านสคริปต์ไปแล้วพอนึกขึ้นมาได้อะไรที่ไม่มีเกี่ยวสคริปต์ไม่มีสคริปต์ก็ลุกแบบขึ้นมาอย่างนี้เลยเสียงดังเสียงดังมากเลยแล้วพอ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 เสร็จแล้วมันมันแบบอ่ามันหมดแล้วมันหมดแล้วไอ้ที่นึกว่าจะพูดได้อะจบแล้วไอ้สิ่งที่ตัวเองมีอยู่สมองอะก็มาอ่านสคริปต์ต่อสคริปต์ก็
ฮะ จะเพิ่มจะเพิ่ม พูดอย่างเร็ว ก็มาอ่านสคริปต์ต่อ ทำเสียงนิ่มแบบเดิม
สคริปต์ก็ไม่ไม่ค่อยจะประติดประต่อกันอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันก็เลยเห็นว่ามัน ที่พี่เคยบอกไปพูดไปเมื่อคราวที่แล้วว่ามัน unprofessional มากเลยมันไม่เป็น วิชาชีพไม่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 มีความสุขุมลุ่มลึกใดๆทั้งสิ้นเลยซึ่งไม่เหมาะสมก็เลยไม่ทราบว่าเนี่ย ไอ้ปปชเนี่ยมันส่งคนนี้มาเป็นตัวแทนได้ไงหรือเป็นผู้แทนหรือเป็นผู้เกี่ยวข้องอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ แล้วพี่แมวแล้วตั้งแต่ต้นนี่คือวิธีการนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเนี่ยนะคะ มันผิดตั้งแต่ต้นเนี่ย แล้วแปลว่ายุคนี้ของเราอยู่ขนาดนี้นี่พี่แมวอะไรที่มันผิดก็ต้องยอมให้มันถูกอะฮะ พี่แมวว่าไหม มันไม่มีเรื่องแต่ต้นเลยนะ คือเป็นเรื่องนโยบายที่นายกยิ่งลักษณ์เขาทำ
อ่าฮะ
แล้วปปชไม่ได้มีหน้าที่เรื่องนี้เลย แล้วเข้ามายุ่งวุ่นวาย
อ่าฮะ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ใช้ได้ อยากเข้ามาก็เข้ามา แล้วทุกคนก็รองรับสนชบางคน นะคะกระเฮี้ยนกระหือรือประเภทเดียวกันจะต้องจัดการ ถ้าเป็นไปได้นะ ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยเป็นไปได้ก็เขียนในรัฐธรรมนูญไปเลยว่าห้ามคนนามสกุลนี้มายุ่งการเมือง หรือไม่ก็ไปตกลงกับเจ้าของนามสกุลเขาซะ ว่าขอให้คุณหยุดแล้วผมจะมาหยุดไม่พูดเลยด้วย
ผมขอสัมปทาน <laughs> ผมผมผมขอสัมปทานจากตระกูลชินวัตรมามาเล่นการเมืองเองนะคะ
ค่ะ ค่ะขอหยุดไปเลยได้ไหมเออ
อ่าฮะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาทำให้กฎหมายมันจะเสียหายไปเลยนะพี่แมวตอนนี้แปลว่าขณะนี้ปปชอยากจะยุ่งเรื่องใครก็เข้าไปหมดโดยที่ตัวเองไม่ได้มีหน้าที่อ่ะ
อ๋อไม่ใช่หรอกคือว่าปปปปชตอนนี้เขาต้องพยายามทำงานมากเพราะว่า เราก็ทราบกันว่ามันมีคนที่เริ่ม เริ่มแบบว่าเอ๊ะปปชมีหน้าที่อะไรเพราะนั้นก็นำเหนอ
ยุบไปเลย ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรค่ะ
บอกให้ยุบไปเลยใช่ไหมหรือไปรวมกับอันอื่นแล้วก็มีการรับลูกกันพอสมควร
ใช่ ค่ะ ฮะ
นั้นปปชก็พยายามจะทำหน้าที่เพื่อจะเห็นว่าตัวเองมีประโยชน์
เดี๋ยวไม่ได้เงินเดือน เดี๋ยวไม่ได้เงินเดือน
เพื่อจะเห็นว่าหนึ่งตัวเองมีประโยชน์แล้วก็ได้
ค่ะ ฉันยังดีอยู่
แล้วมีประโยชน์ในการที่กำจัดเสี้ยนหนามของของฝ่ายผู้มีอำนาจให้อะไรแบบนี้เพราะนั้นตัวเองก็อาจจะว่ามีสิทธิ์ที่จะสวายก็คือจะอยู่ต่อไปได้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำและที่ตุ้มตั้งข้อสังเกตว่าเอ้ยมันไม่มีเรื่องมาตั้งแต่แรกแล้วอยู่ทำเรื่องขึ้นมาได้ยังไง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราถ้าเราดูจากไอ้การที่นำเสนอข้อมูลของเนี่ยนายมหาไคเนี่ย
ค่ะฮะ
ก็จะเห็นว่ามาเหมือนกับเป็นทนายของพรรคประชาธิปัตย์เลย บ้าบ้าบอคอแตกคือเขาถามเรื่องไอ้การจำนำข้าวนะว่ามันมันมีปัญหายังไงมันก็ไปพูดถึงว่าเนี่ยนะไอ้การ
ค่ะ
การจำนำข้าวเนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วผมก็ได้ไปให้ ที ดี อาร์ ไอ ทำให้ซึ่ง ที ดี อาร์ ไอ ก็บอกให้เป็นการประกันราคาข้าวพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการทำประกัน ทำประกันราคาข้าวนะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าทางฝ่ายจำนำข้าวแล้วก็พูดเหมือนกับเป็นทนายของพรรคประชาธิปัตย์เลยแล้วเขาก็รู้กันทั่วไปว่าก็ก็คุณมาหาใครคุณไปจ้าง
ค่ะ ฮะฮะ
ที ดี อาร์ ไอ ทำวิจัยอันนี้มาแล้วไอ้วัตถุวัตถุประสงค์ในการเอาเงินไปทำวิจัยเรื่องนี้เพราะอะไรก็ต้องการจะแบบทำไมอ่ะ
เอาผล
ไปกำจัด
ค่ะ
คุณทักษิณนั่นเองใช่ไหมเพื่อจะไปแบบไปกล่าวหาคุณทักษิณว่าการ
ค่ะใช่
จำนำข้าวมันไม่ดี
ค่ะ
ประกันข้าวดีกว่าแล้วคุณมาทำตัวเป็นทนายของของพรรคประชาธิปัตย์ได้ไง
อืม
คุณต้องมีหน้าที่ทำตัวเป็นกลางอะไรแบบนี้
แปลกค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันมันเป็นเรื่องที่มันเห็นกันชัดเจนแล้วหนึ่งก็คือไม่มีเรื่องสองก็สร้างเรื่องขึ้นมาในเมื่อมันไม่มันไม่มีเรื่องไม่มีหลักฐานก็ไปจ้างคนทำหลักฐาน
ฮะ
ไปจ้าง ที ดี ไอ ทำหลักฐานขึ้นมาเพื่อตัวเองจะได้นำเหนอเรื่องขึ้นมาได้เพราะ
ฮะ ฮะ ค่ะ ค่ะ
มันเห็นไงว่าเป็นแบบสมคบคิดทุกอย่างทุกเรื่องเลยนะและไอ้เงินที่ไปจ้าง ที ดี ไอ เงินของใครฮะอยากจะรู้นะ
ประชาชนค่ะภาษีเราค่ะ
อ่า แล้วถ้าเป็นเงินภาษีเราแล้วก็ไปจ้างคนมาเพื่อจะแบบมา discredit รัฐบาลอะไรแบบนี้แล้วมันเป็นเรื่องการกระทำที่ถูกต้องไหมใช่ไหมอันนี้ก็คือคือประเด็นหนึ่งอะที่ที่เราต้องยกขึ้นมาพูดกันประเด็นต่อไปก็คือว่าเนี่ยในในกรณีของไอ้ก็มีคนถามกันอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้กรรมการปปชมันเป็นกรรมการที่ชอบหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
บางคนก็ยกประเด็นว่ากรรมการปปชเป็นเป็นกรรมการที่ไม่ชอบเพราะมันไม่ได้รับพระบรมราชโองการใช่ไหมซึ่งในประเด็นนั้นเราก็พี่ก็ไม่ทราบรายละเอียดนะแต่แต่แต่ว่ามันมันมีประเด็นที่ว่าไอ้กรรมการปปชที่มันได้มีการแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่งตั้งเพิ่มเติมมาโดยกฎหมายไม่ได้บอกให้แต่งตั้งเพิ่มเติมมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ไอ้ไอ้กรรมการพวกนี้มันเป็นกรรมการโดยชอบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เป็นกรรมการโดยชอบไอ้การประชุมหรือมติอะไรของปปชที่ลงมติมามันก็เป็นมติโดยไม่ชอบเพราะกรรมการที่ไม่ชอบด้วยด้วยกฎหมายเนี่ยมันเข้ามาเป็นกรรมการแล้วมาลงมติด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การประชุมนั้นก็เป็นการประชุมที่ไม่ชอบเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการประชุมที่ส่งไอ้เนี่ยไอ้มหาใครเนี่ยมาเนี่ยมันก็เป็นการแบบตัวแทนอยู่ก็ไม่ชอบอ่ะ
ค่ะ อืม
เพราะใครใครลงมติให้ให้ในวิชามหาใครเนี่ยมาเป็นตัวแทน
มันมันเสนอตัวเองมั้งคะหรือว่ามันเสนอตัวเอง
ของปปช ไม่รู้ นำเหนือตัวเองก็ก็ไม่ชอบในในกรณีถ้ามีกรรมการลงมติมากรรมการก็เป็นการลงมติไม่ชอบเพราะกรรมการมันไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอยู่ไม่มีสิทธิ์เลยคือคือโจทก์เนี่ยอยู่เป็นโจทก์เถื่อนน่ะ
ถูกค่ะ
ผู้กล่าวหาเป็นผู้กล่าวหาเถื่อนน่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมากล่าวหาใครเขาได้อยู่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามากล่าวเข้ามาในคดีตั้งแต่แรกนะ
ค่ะ ค่ะ
คนคนนี้มาเข้าเข้าในคดีตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะต้องเป็นผู้ที่แบบมีข้อพิพาทกันต้องโต้แย้งกัน
ใช่
แล้วคุณเป็นใครอ่ะไอ้ข้อพิพาทคุณก็สร้างเรื่องขึ้นมาให้มันมีข้อพิพาทใช่ไหมแล้วคุณก็กล่าวหาแบบเลื่อนลอยแล้วคุณก็ทำตัวเป็นทนายของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วไอ้พยานหลักฐานของคุณก็คือไอ้ฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ ค่ะ
ที ดี อาร์ ไอ อย่างเงี้ยคุณเอามาเป็นพยานก็เป็นพยานคนหนึ่งคุณจ้างมาทำวิจัยและอีกคนนึงก็คือฝ่ายของคุณน่ะใช่ไหมแล้วก็เป็นฝ่ายที่แบบลุกขึ้นมาแบบว่า
ค่ะ
เสร็จแล้วมันมันก็พยายามพูดแก้เกี้ยวว่าถึงแม้โครงการประกันราคาข้าวก็ตามมันก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้เราก็พยายามจะสืบค้นดูในเรื่องความผิดก็คงจะไม่ช้านี่หรอกที่จะมีการกล่าวโทษแต่ว่าจะมีความผิดหรือเปล่าไม่รู้
อืม เออรีบพูดไปเลยว่าจะมีความผิดหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะ รีบรีบรีบพูดไม่รู้ไม่แน่ใจ
ค่ะ
แต่ว่าของนายกเนี่ยแน่ใจมากเลย
แต่อันนี้นี่ส่อเจตนา
เออคือมันยังไม่ทุจริตอะไรแต่แต่กูต้องเอาไว้ก่อนว่ามันส่อถึงถึงไม่ผิดเลยแต่มันส่อ
ส่อเลยส่อทุจริตเลย ฮะ ฮะ
<laughs> มันส่อเพราะนั้นก็เอาความผิดไว้เพราะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งเพเป็นการเปิดเผยข้อมูลของตัวตัวเขาเอง เขายิ่งพูดมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งยิ่งเห็นไอ้เจตนาภายในมากขึ้นเท่านั้นว่าไอ้ไอ้การที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างที่ตุ้มตั้งข้อสังเกตมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเราก็ยิ่งเห็นว่าความไม่จำเป็นของการมีปปชนี่มันสมควรจะยุบไปได้แล้วค่ะ
ใช่
เสียดายเงินแต่ละเดือนนะคะ
ใช่
แต่ว่าคนที่ทำงานในหน่วยงานนั้นที่อยู่ในสำนักงานก็ไปอยู่ที่อื่นก็หมายถึงว่าก็โละไปในกระบวนการยุติธรรมนั่นแหละกระทรวงยุติธรรมเขาก็มีรองรับอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
แต่คนกลุ่มนี้ไม่น่าจะอยู่เพราะว่าคดีที่สำคัญหมดอายุความไปต้องไม่รู้จักเท่าไหร่ค่าเสียหายเป็นหมื่นหมื่นล้านบาทเนี่ยใครรับผิดชอบคะ
ใช่ซึ่งเราก็เคยนำเสนอไปแล้วว่าควรให้ท่านประยุทธ์เนี่ยใช้มาตรา สี่สิบสี่ไง
ใช่ก็ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้
เอามาตรา สี่สิบสี่ มาใช้เลยในกรณีนี้เพราะว่าก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปปชเองที่ไม่ได้ดำเนินคดีในเรื่องไอ้ไอ้เนี่ยปรสใช่ไหม
ค่ะปรสเลย
ปรสเนี่ยเพราะนั้นก็เป็นการที่ทำไมนะเป็นการกระทำผิดต่อหน้าที่น่าจะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นการกระทำอย่างนี้ก็เป็นเหตุ
ค่ะ
ก็เป็นเหตุ
ค่ะ
ที่ที่จะทำให้ท่านนายกใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการที่จะมาแบบ ตักเตือนหรือว่าปรับปรุงแก้ไขหรือยุบ
ค่ะ หรือไม่พี่แมวไอ้กรณีปรสเนี่ยขยายความอายุความได้เลยเพราะมีอำนาจบทเพราะต้องการมันเป็นผลประโยชน์ของชาติตรงนั้นน่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นทำไมไม่ทำ
ปปชนี้ไปได้เลย ใช่ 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 ก็คือ ก็คือหนึ่งก็คือหนึ่งถ้าหากว่าปปชไม่ทำก็ยุบไปเลย
ใช่
ในเมื่อคุณไม่ทำก็ให้คนอื่นทำ
ค่ะ
แล้วก็สองก็ขยายอายุความของปปสเพราะมันก่อให้เกิดความเสียหาย
ขยายอายุความซะ แล้วก็กำหนดอายุความให้ชัดเจนว่าเท่าไหร่แล้วให้เสร็จถ้าไม่เสร็จก็จัดการพวกนี้ลงโทษเลย
ใช่
มันต้องมีบทลงโทษบ้างค่ะคนที่คิดว่าตัวเองทำเพื่อชาติใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าฮะ
ทำเพื่อแบบความถูกต้องทั้งหลายแต่ว่าขณะนี้มันอะไรคะทำอะไรไม่เสร็จก็เงียบไม่เห็นใครว่าอะไรเลย
ใช่เพราะว่า
แล้วก็ยังลอยหน้ามาอีกนะคะ
เพราะว่ามันมันเป็นพวกพวกมันไง
ค่ะยังลอยหน้ามาอีกมาเสนอหน้าตุ้มไม่เข้าใจเขากล้ามาเสนอหน้าได้ไง
อ่าฮะ ก็ไม่รู้สิ
ทำคดีของนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยซึ่งคดีเขาเพิ่งเกิดแล้วก็ติงก็บอกจะเอาเรื่องเขาด้วยที่ชัดเจนมากพูดเองนะคะว่า ส่อทุจริตส่อว่าจะมีปัญหา แต่มันยังไม่มีอ่ะ คืออะไรที่ไม่มีขนาดเราจะไปฟ้องตำรวจพี่แม่ตำรวจบอกขอลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นตุ้มเคยนะคะ
อ่าฮะ
ตุ้มไปทะเลาะกับไอ้คนขับรถนานแล้วค่ะสมัยตุ้มยังสาวๆอยู่ก็แบบเฟี้ยวฟ้าวพอสมควรทะเลาะเสร็จปรากฏไอ้ผู้ชายที่มันขับรถข้างหน้าตุ้มมันลงมาพร้อมกับเหล็ก
อ่าฮะ <laughs>
จะมาตีรถตุ้มนะคะตุ้มตกใจมากตุ้มรีบไขกระจกบอกให้คนแต่ก่อนมันทูเวย์ตรงสุทธิสารบอกว่าบอกคนขับรถเมล์บอกว่าช่วยด้วยคนจะมาฆ่าฉันนะคะไอ้ผู้ชายนั้นเมียเขามาด้วยเขาเลยฉุดเขากลับไป
อ่าฮะ อืม
ตุ้มก็จดทะเบียนรถไว้เรียบร้อยเลยวันรุ่งขึ้นตุ้มก็ไปสอนอค่ะแจ้งความ
อ่าฮะ
ว่าตุ้มจะถูกคนที่ฆ่าตำรวจบอกว่าไงไหมคะคดียังไม่เกิด สิ่งที่คุณจะทำได้คือคุณลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น
อ่าฮะ
นี่ค่ะและอันนี้ก็คือสิ่งที่มันไม่ได้มีมันส่อ
อ่าฮะ
แต่มันยังไม่เกิดแล้วคุณมาเป็นเรื่องเป็นราวและอย่างหนึ่งพออัยการสูงสุดก็เอาเรื่องไปทำเขาบอกไม่ไม่มีก็จะเอาเรื่องเขาอีก
อ่าฮะ ใช่ และก็เนี่ยเมื่อวานนี้มันก็มันก็ไปพูดแบบว่าอ้างอิงถึงอัยการสูงสุดอีกว่าเนี่ยได้มีการประชุมกันกับอัยการสูงสุดแล้วนะเนี่ยกำลังจะดำเนินคดีแล้วทุเรศใครใครให้คุณมาเป็นโฆษกแทนอัยการสูงสุดเนี่ยในกรณีอัยการสูงสุดควรจะมาฟ้องหมิ่นประมาทแล้วนะเพราะว่าแบบแบบอย่างนี้เขาเรียกไม่เขาไม่เรียกว่าสอบฮะเขาเรียกจัดการงานนอกสั่ง
ค่ะ <laughs> เขายังไม่นั่นเลย ห้าห้า ค่ะ ค่ะ
จัดการงานนอกสั่ง
<laughs> ค่ะเข้าใจ
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเสือกค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ส่อฮะเขาเรียกว่าเสือกค่ะเพราะฉะนั้นในกรณีคุณเสือกมาแถลงการก่อนได้ไงว่าเนี่ยได้มีการตกลงกับอัยการสูงสุดแล้วว่าจะมีการฟ้องคดี
<laughs> ค่ะ ค่ะ และอย่างบทบาทของคุณต้องแยกนะคะคุณปปชอัยการสูงสุดเขาอยู่อีกฝ่ายหนึ่งนะ
ใช่
ไม่ได้คุณไม่ได้อยู่ทำงานด้วยกันคุณไม่ได้จับมือกันนะ
แล้วประชุมร่วมกันแล้วมันก็ยังไม่ได้มีการตกลงกันทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ค่ะ แต่พี่แมวที่เจ๋งสุดค่ะที่เขาอยู่เขาให้สัมภาษณ์ค่ะในมหาชัยเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
อ่าฮะ
ถ้าอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้อง
อ่าฮะ
คือไม่มีมูลอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะฟ้องเอง
เออแล้วมันเป็นใครที่มันจะฟ้องเองเนี่ย
เขาเขาอ้างเขาเป็นปปชไงคะเออ
อ่าก็เป็นปปชแล้วก็เป็นผู้แทนเป็นตัวแทนนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้แทนเป็นตัวแทนเพราะฉะนั้นทนายของท่านยิ่งลักษณ์ก็เป็นผู้แทนและเป็นตัวแทนยิ่งกว่า
ได้เช่นเดียวกัน
ยิ่งกว่านะยิ่งยิ่งกว่าในมหาไคนี่ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ เพราะนายกอนุญาตคือมอบหมายให้มาแต่ปปชเราไม่เคยเห็นหนังสือนะคะว่าปปชให้คนนี้มามหาใครเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> ค่ะพี่แมวต้องเบรกแล้วค่ะ
โอเค ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับมาพบกับพี่น้องอีกสักครู่ค่ะ
ค่ะ